สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสนะคะป.6 ก็ยังอยู่เรื่องหินอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราขึ้นในเรื่องที่2นะคะ ก็คือเรื่องของซากดึกดำบรรพ์นะคะ วันนี้เรามาดูการเกิดซากดึกดำบรรพ์และการใช้ประโยชน์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาจากในหนังสือแล้วก็ดูคลิปจากที่ครูให้ดูนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ทำกิจกรรมรู้หรือยังนะคะ ในตอบคำถามลงในสมุดแล้วก็ส่งใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ หลังจากดูคลิปเสร็จ ทำส่งครูให้เรียบร้อยนะคะ มันเป็นคำถามที่ไม่ยาก ถ้านักเรียนดูคลิปจนจบ แล้วก็ดูเนื้อหาจากในหนังสือก็จะตอบได้นะคะไปดูคลิปกันค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูกมลลักษณ์ถนัดกิจนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ครูครับครูครับ ตรงโน้นมีคนกำลังดูอะไรสักอย่างอยู่ด้วยครับ ไปดูกันไหมครับ
ไปค่ะไปค่ะ
โอ้โห นี่มันกระดูกอะไรเนี่ย มีขนาดใหญ่มากเลยครับ
นี่เป็นซากดึกดำบรรพ์กระดูกไดโนเสาร์ค่ะอาวี่
เอ๊ะซากดึกดำบรรพ์คืออะไรครับ
นั่นน่ะสิคะซากดึกดำบรรพ์คืออะไร นักเรียนอยากรู้กันไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากการอ่านเรื่องกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องที่2การเกิดซากดึกดำบรรพ์และการนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ ก่อนที่จะไปอ่านเรื่องกันคุณครูมีคำถามให้ลองคิดและก็ลองตอบกันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นคำถามในหัวข้อคิดก่อนอ่านค่ะ คำถามแรกเหมือนกับที่อาวี่สงสัยเลยค่ะ ว่าซากดึกดำบรรพ์คืออะไร และอีกคำถามหนึ่งนะคะ ตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์มีอะไรบ้าง นักเรียนและอาวี่ลองตอบกันดูนะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอเพื่อตอบคำถาม และเมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วก็กลับมากดเล่นวิดีโอเพื่อเรียนรู้กันต่อได้เลยค่ะ นักเรียนและอาวีน่าจะตอบกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อาวีล่ะคะตอบเสร็จแล้วหรือยังคะ
อาวีตอบเสร็จแล้วครับ แต่ก็ไม่มั่นใจอะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่า
นอกจากนี้ในเรื่องที่อ่านก็จะพบคำสำคัญอยู่หนึ่งคำนะคะ คือคำว่าซากดึกดำบรรพ์หรือว่าฟอสซิลนั่นเองค่ะ เมื่ออ่านเรื่องจบแล้วนักเรียนจะทราบความหมายของคำนี้กันด้วยค่ะ
อาวีอยากอ่านเรื่องแล้วครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องการเกิดซากดึกดำบรรพ์และการนำไปใช้ประโยชน์กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องกันเลยค่ะ
เย้ ไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ
นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนเพื่ออ่าน และเมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กลับมากดเล่นวิดีโอเพื่อเรียนรู้กันต่อได้เลยค่ะ นักเรียนและอาวีอ่านจบกันแล้วใช่ไหมคะ
อ่านจบแล้วครับ
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามีรูปหลายรูปเลย นักเรียนและอาวีได้สังเกตกันบ้างไหมคะ ว่ามีรูปอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนและอาวีดูรูปกันอีกสักรอบนะคะ
ได้ครับ
จากเรื่องที่อ่านจำได้ไหมคะว่ารูปนี้คือรูปอะไร
อาวีจำได้
ใช่แล้วค่ะ นี่คือซากดึกดำบรรพ์หอย ซึ่งมีอายุประมาณ 45-40 ล้านปีในหินปูน อยู่ที่สุสานหอย อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ
เพื่อนๆดูสิครับซากดึกดำบรรพ์หอยเต็มไปหมดเลย
นักเรียนสังเกตซากดึกดำบรรพ์หอยสิคะว่ามีลักษณะอย่างไร ลองดูนะคะ ค่ะ ซากดึกดำบรรพ์นี้นะคะ มีลักษณะเป็นเปลือกหอยจำนวนมาก ฝังอยู่ในหินปูนนะคะ รูปถัดไปล่ะคะนักเรียน คือรูปอะไรเอ่ย
เป็นซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหินครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่เป็นรูปซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหิน ที่อำเภอบ้านตาก จังหวัดตากค่ะ แล้วซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหิน มีลักษณะอย่างไรคะนักเรียน เหมือนหรือแตกต่างจากซากดึกดำบรรพ์หอยที่เราสังเกตไปเมื่อสักครู่ยังไงเอ่ย ค่ะซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหินนี้นะคะ มีลักษณะเป็นลำต้นของต้นไม้ฝังอยู่ในหินค่ะ ซึ่งเป็นโครงร่างแข็งเหมือนกับซากดึกดำบรรพ์หอยนั่นเองนะคะ รูปถัดไปนักเรียนและอาวี่คุ้นกันไหมเอ่ย
รอยแบบนี้ รอยตีนนกยักษ์หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่จ้ะอาวี่ อันนี้เป็นรูปซากดึกดำบรรพ์รอยตีนไดโนเสาร์ในหินทรายที่ภูแฝกจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นักเรียนสังเกตซากดึกดำบรรพ์รอยตีนไดโนเสาร์สิคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร นักเรียนคิดว่าเหมือนหรือแตกต่างจากซากดึกดำบรรพ์หอยและซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหินยังไงคะ ลองคิดกันดูนะคะ นักเรียนก็น่าจะตอบได้นะคะว่าซากดึกดำบรรพ์นี้มีลักษณะเป็นรอยตีนฝังอยู่ในหิน ซึ่งเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีต แตกต่างจากซากดึกดำบรรพ์หอยและซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหิน ซึ่งเป็นโครงร่างแข็งของสิ่งมีชีวิตในอดีตที่ฝังอยู่ในหินค่ะ หลังจากที่อ่านเรื่องไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนและอาวีตอบคำถามในหัวข้อรู้หรือยัง ซึ่งเป็นคำถามเดียวกับคิดก่อนอ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อกันดีกว่าค่ะ ข้อ
เป็นไงบ้างคะ เปิดดูหนังสืออ่านในหนังสืออีกสักรอบนะคะ แล้วก็ตอบคำถามจากในคลิป ก่อนอ่านใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่เขาบอกมันจะเป็นคำถามเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในกิจกรรมรู้หรือยังตรงนี้รู้สึกว่ามีคำถามอยู่3ข้อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอบแล้วก็ส่งใต้คลิปนะคะวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ